ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับไปดูกันว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างนะครับ เปิดกฎหมายห้ามตีเด็กประเทศไหนริเริ่มเป็นที่แรกของโลกนะครับข่าวครูโรงเรียนอนุบาลทำร้ายเด็กสร้างความสะเทือนใจแก่พ่อแม่ผู้ปกครองและสังคมเป็นอย่างมากครับหลายคนต้องการให้ครูที่ทำร้ายเด็กนั้นถูกลงโทษทางกฎหมายอย่างหนักเรามาดูกันว่าประเทศอื่นๆที่มีกฎหมายคุ้มครองเด็กอย่างไรบ้างนะครับไม่ใช่เพียงแค่ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยที่ประสบปัญหาเด็กที่ถูกผู้ใหญ่ล่วงละเมิดและทำร้ายร่างกายหลายประเทศออกกฎหมายห้ามลงโทษเด็กด้วยการตีไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนครับเพราะเชื่อว่าการอบรมที่ดีต้องปฏิบัติกับเด็กด้วยความอ่อนโยนไม่ควรทำให้เด็กอับอายโดยเฉพาะเด็กเล็กๆที่อายุต่ำกว่า ห้าถึงหก ขวบสวีเดนเป็นประเทศแรกของโลกที่ครับที่ออกกฎหมายห้ามตีเด็กและลงโทษเด็กทางร่างกายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือ สี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วนะครับการลงโทษเด็กไม่ว่าจะเป็นการตีตบหยิกดึงผมก็ทำไม่ได้ทั้งนั้นครับทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ทางการสวีเดนระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยสาม ครับเด็กวัยอนุบาล เก้า ใน สิบ คนถูกผู้ปกครองทำโทษที่บ้านด้วยการตีจากนั้นก็มีการสมัครใจเลิกลงโทษเด็กด้วยความรุนแรงเริ่มจากที่บ้านก่อนในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับก็เลิกใช้ลงโทษด้วยการตีในสถานศึกษาเรียกได้ว่าทัศนคติของผู้ปกครองและครูในเรื่องของการทำโทษเด็กๆมีการเปลี่ยนแปลง ที่จะออกเป็นตัวบทกฎหมายเสียอีกนะครับดังนั้นเมื่อรัฐสภาสวีเดนลงมติผู้ปกครองสองในสามก็เห็นด้วยกับคำสั่งทางกฎหมายนี้ครับเมื่อรัฐสภาลงมติในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับผู้ปกครองสองในสามเห็นด้วยกับคำสั่งห้ามทางกฎหมายครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับสมาชิก รัฐสภาสวีเดนเป็นคนแรกที่ลงที่ลงคะแนนเสียงห้ามกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมาครับ ดร.สเตฟาน เจนเซนครับคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยคันสตัดนะครับของสวีเดนครับได้เขียนบทวิจัยลงในวารสารทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงของอังกฤษระบุว่าหลังสวีเดนออกกฎหมายห้ามทำโทษในร่างกายให้ ห้ามทำโทษทางร่างกายเด็กๆมีเด็กหนึ่งในสามถูกตีและในปี สองพันห้าร้อย ที่ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับก็เหลือเพียงหนึ่งในห้าที่ยังคงถูกตีอยู่ครับการเคลื่อนไหวของสวีเดนส่งผลให้อีกหลายประเทศออกกฎหมายห้ามลงโทษเด็ก ห้ามลงโทษเด็กทางร่างกายเช่นเดียวกันครับฟินแลนด์และนอร์เวย์ก็ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันก็ออกกฎหมายมาเช่นเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับออสเตรียตามมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับจากนั้นก็มี ห้าสิบสี่ ประเทศได้ห้ามการลงโทษเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ